ในมุมมองผมคือ จริงๆมันเป็นมหาลัยที่ที่ในฝันของผมเลย ที่ผมอยาก อยากเข้ามาเรียนที่นี่ครับ เรามองว่าเออน่าจะมหาลัยแบบบ้านๆสบายๆอะไรเงี้ย แน่นอนครับคือเรามีความผูกพันกับกับ ที่นี่แล้วก็ เราก็อยากกลับมาแบบ มาตอบแทน มหาลัย การที่เราเป็นโค้ชมันเป็นความรับผิดชอบที่ที่ยิ่งใหญ่ครับมัน มันไม่ใช่แค่ตัวเราแค่มาคนเดียวแต่มันคือการรับผิดชอบ ทุกคนที่อยู่ที่นี่ด้วย ผมว่ามันความรับผิดชอบที่ยิ่งใหญ่ครับ สำหรับผมครับ ผมศราวุฒิ จันทพันธ์โค้ชทีมเกษตรศาสตร์ เอฟ ซี ครับ
อาจประสบความสำเร็จอย่างรวดเร็วภายใต้สีเสื้อทัพฉลามชล หากแต่ช่วงชีวิตที่ผิดพลาดในอดีต ก็ทำให้ศราวุฒิ จันทพันธ์ โบยบินได้ไม่สุดบนเส้นทางฟุตบอล ซึ่งทั้งหมดเป็นเหตุและผลให้ตัวเขาเลือกเดินบนเส้นทางการเป็นโค้ชเพื่อกลับไปแก้ไขปมชีวิตในช่วงเวลาที่ผ่านมา
ผมอยู่ชลบุรีตั้งแต่เด็ก จนจนตอนเนี้ยจนจากผู้เล่น เยาวชนจนขึ้นมาชุดใหญ่ ผมมองว่าชลบุรีเป็นมากกว่าสโมสร มันเหมือนบ้านของผมประสบความสำเร็จครับ แล้วก็มันประสบความสำเร็จเร็วด้วยแต่ ด้วยพฤติกรรมของเราข้างนอกสนามเลยทำให้แบบ เราไปไม่สุดในเส้นทางนี้ คือถ้าพูดถึงตอนนั้นคือ จริงๆมันไม่ใช่เรื่องที่ดีหรอกครับ แน่นอนครับเพราะเพราะเราเคยผิดพลาดมาก่อนครับแล้วเราเห็นทุกอย่าง ว่าอะไรมันดีอะไรไม่ดีอย่างเงี้ย ซึ่งเรา เราสามารถที่จะบอกเด็กได้จากประสบการณ์ของเราจริงๆมันก็เลยทำให้ผมแบบ อยาก อยากกลับไปแบบ เขาเรียกไปแก้ไขปมของตัวเองอะ เปลี่ยนไปเยอะเลยเมื่อก่อนเราจะได้ยินว่าเวลาโค้ชเฮงหรือใครบอกเราแบบเวลาเล่นเราต้องคิดอย่างนั้นคิดตามงี้แต่ว่าพอเราซ้อมเสร็จปุ๊บอาบน้ำเสร็จทุกคนกลับบ้านนะนักฟุตบอลกลับบ้านหมดเลย นะแต่งานโค้ชไม่ได้อยู่แค่นั้นครับ เราไม่ต้องมองว่าเอ๊ะวันนี้ซ้อมแล้ว มันเกิดปัญหาตรงไหนอะไรเพื่อ ต้องแก้ไขวันต่อไปอย่างเงี้ยครับ คือมุมมองผู้เล่นกับโค้ชนี่คนละเรื่องครับแน่นอนครับผมอยู่ชลบุรีมาตั้งแต่เด็กผมก็ต้องอยู่กับโค้ชเฮงมาตั้งแต่เด็กผมเห็นวิธีการทำงานตั้งแต่ผมเป็นเด็กจนมาเรียนโค้ชตอนเนี้ย ผมก็ยังอยู่กับ อาจารย์แทบทุกวันเงี้ยผมยังปรึกษาตลอด คืออาจารย์เป็นคนที่มีมุมมองที่คือไม่เหมือนคนอื่นนะครับเขาจะมีมุมมองที่แบบแตกต่างไปผมชอบเรื่องคิดนอกกรอบอะไรเงี้ยครับวิธีการฟุตบอลหรือแบบฝึกฟุตบอลเนี่ยเขาแบบสอนให้เราแบบคิดเป็นทำเป็นด้วยกล้าที่จะคิดด้วยอะไรเงี้ยคือคือ ผมมองเขาคือเขาคือตัวอย่างของผม
ช่วงเวลาขวบปีแรกกับความเปลี่ยนแปลงในถิ่นพัทยาดอลฟินยูไนเต็ด ตลอดจนการก้าวขึ้นมาคุมทัพนาคามรกต ได้สอนให้ศราวุฒิ จันทพันธ์เข้าใจถึงบทชีวิตที่ไม่แน่นอนของการเป็นโค้ชได้เป็นอย่างดี โดยเฉพาะความกดดันที่สูงในฐานะกุนซือที่ไร้ซึ่งประสบการณ์ที่ต้องนำพาสโมสรเกษตรศาสตร์ เอฟ ซี ให้รอดพ้นจากการตกชั้นบนเวทีไทยลีกสองในฤดูกาลนี้
ถือว่าเร็วครับสำหรับผมถือว่าเร็วเพราะว่า <coughs> ผมทำจากทีม สิบเก้า ปีแล้วขึ้นมา ยี่สิบเอ็ด ปี แล้วก็ได้รับโอกาสจาก สโมสรพัทยาดอลฟินยูไนเต็ดเนี่ย ให้ผมไปไปทำเป็นเป็นหัวหน้าโค้ชเต็มตัว จริงๆมันถือการเป็นโค้ช ครั้งแรกของผมนะครับโค้ชที่ที่ที่เต็มตัว เราเป็นนักบอลมาแล้วเรารู้แล้วว่าคำว่าวิถีวิถีของฟุตบอลเนี่ยแน่นอนมันไม่แน่นอนอยู่แล้วครับนะ ตอนที่ออกจากพัทยาคือมันมี คำถามและคำตอบอยู่ในตัวแล้วว่าเพราะอะไรอย่างเงี้ยแต่มันก็เป็นเรื่องของ ผู้บริหารครับคือที่มาอยู่ที่เกษตรผมมาอยู่ที่นี่ในฐานะผู้ช่วยของพี่ตู่ครับพริพลเกิดแย้มนะครับ อยู่ดีๆวันหนึ่งผู้บริหารก็มาบอกเราว่า จะให้เราขึ้นเป็น รักษาการโค้ชเนี่ย ผู้ใหญ่เขาให้โอกาสนะครับ ผมก็เลยว่าอ้าวไหนๆก็ให้แล้ว ไหนลองดูสักตั้งที่เราจะทำได้ไหมอะไรเงี้ยครับ แน่นอนช่วงที่ผมรับงานเป็นช่วงที่แบบ ทีมกำลังแบบลุ้นตกชั้นเลยจะหนีตกชั้นอยู่เงี้ย แต่ผมมองว่ามันเด็กๆที่อยู่ในทีมมันมีคุณภาพ ที่สามารถที่จะขึ้นไปอยู่ ที่ที่เขาควรอยู่ได้อะไรเงี้ย เด็กๆที่อยู่ในทีมทุกคนครับ บางคนแทบจะไม่เคยเล่นเลยแต่ พอมีโอกาสลงเนี่ยนะ เขากลับเล่นได้แบบ ซึ่งทุกคนมัน ผมมองว่าทุกคนมีโอกาสเท่ากันที่ที่จะลงได้หมดไม่ว่าใครลงก็ได้ครับ เพราะฉะนั้นเขาถึงแบบมีการแข่งขันกันที่สูงขึ้น มันก็เลยทำให้คุณภาพของทีมมัน มันอัพขึ้นตามอย่างเงี้ย ที่ผมเข้ามาทำเลขสองคือ แน่นอน character ของทีมเปลี่ยนไป เราเป็นทีมที่แบบ ดุดันขึ้นในเรื่องการการเล่นฟุตบอล เรา ครอบครองบอลเหนียวแน่นขึ้น เราเป็นทีมที่เก็บบอลมากขึ้นอะไรเงี้ยคือวิธีการเล่นของทีมมันจะบ่งบอกตัวตนของโค้ชอยู่แล้วครับ
ชาทรเปิดมาเอาแล้วหลุดมาแบบนี้จักรายุทธและยิงโอ้โหโดนสกัดจากเส้นครับโอ้ยังไม่ได้ประตูขึ้นนำอีกครั้งนึงครับราชนาวี
จุดเปลี่ยนของทีมคือเกมกับราชนาวีครับ ซึ่งวันนั้นอ่ะ เราต้องการสามแต้ม เพื่อถีบตัวเองขึ้นไปอยู่ข้างบน แล้วเพื่อไม่ให้ราชนาวีมีแต้มขึ้นมาด้วยครับ ผมมองว่าเกมวันนั้นเป็นจุดเปลี่ยนเลย เพราะว่า ผมก็ได้คุยกับน้องๆว่า ผมบอกให้เขาว่าเออ ถ้านัดนี้เราชนะนะ อีกสามนัดต่อไปอย่างน้อยเรามีเจ็ดแต้ม แล้วเขาก็ทำได้ หลังจากนั้นมันเขาเรียกว่ามันต้องคลายความกดดันหมด ทีนี้เด็กก็เล่นบอลด้วยความแบบ ด้วยความสบายและไม่กดดันไม่ต้องซีเรียสอะไรมากมายอย่างเกมที่ไปแพร่แล้วกลับมา เล่นกระตาที่บ้านเนี่ยซึ่งเราก็ทำได้ตามเป้าทุกทุกทุกอย่างเลย แน่นอนฟุตบอลมันมันมันออกได้ทุกหน้าอยู่แล้วครับแต่ว่า สิ่งหนึ่งที่อยากให้เขามีคือคือผมบอกเด็กว่าเราต้องมีความเชื่อก่อน นะเชื่อมั่นในวิธีการในแนวทางของเรานะเราเล่นในแนวทางของเราให้ได้ก่อนนะก่อนอื่นไม่ต้องสนใจใครแต่ถ้าเมื่อคุณชนะแน่นอนมันเป็นผลงานของพวกเขานะแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณแพ้ ไม่ต้องไปโทษกันทุกสิ่งทุกอย่างมันอยู่ที่โค้ชอยู่แล้วครับ คือผมไม่ได้สนใจว่าจะเป็นกุนซือชั่วคราวจะเป็นอะไรผมมองแค่ว่าตอนนี้ เรามีโอกาสทำงาน เราอยาก ทำให้มันดีที่สุดนะอยากให้ ความรู้น้องๆที่อยู่ในทีมอยากเห็นการเปลี่ยนแปลงของสโมสรที่มันเป็น เป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับมากกว่าครับ
ประสบการณ์ที่เคยผิดพลาดในวันวาน เป็นข้อคิดที่มีมากกว่าศาสตร์ฟุตบอลบนผืนหญ้าที่ศราวุฒิ จันทพันธ์ นำเอามาเติมเต็มให้กับการทำงานในวันนี้ ซึ่งตัวเขาก็หวังว่าจะประสบความสำเร็จบนเส้นทางการเป็นโค้ชในสักวัน
ที่ผ่านมาแน่นอนผมบอกเด็กๆทุกคนไม่ว่าจะอยู่อะคาเดมี่ที่ชลบุรีหรือหรือน้องๆเนี่ยคือ ผมเคยผิดพลาดมาผมเคย ไม่ดีมาในตรงนี้ผมเคยไปไม่สุดเนี่ย เราเราสามารถถ่ายทอดเรื่องราวชีวิตให้เขาฟังได้ว่า จากประสบการณ์ที่มันผ่านมาเนี่ย เราผิดพลาดตรงไหนเรา พลาดยังไง ท้ายที่สุดแล้วผมก็อยากเห็นเขาแบบ เจริญเติบโตในทิศทางของฟุตบอลที่ควรจะเป็นนะครับ นั่นก็แค่คือแค่นั้นครับสิ่งที่เราต้องการครับ ถึงตอนนี้ผมมองว่าหลายๆสิ่งหลายอย่างผมได้ค่อยๆแก้ทีละอย่างทีละอย่างไปหมดเกือบจะหมดแล้วในส่วนตัวของผมแต่มันก็มีอย่างหนึ่งคือ พอเรามายืนตรงเนี้ย เราก็อยากเห็นมัน ทีมที่เราทำหรือ เวลาเราไปทำที่ไหนมันมัน ประสบความสำเร็จนะครับ ผมก็ยังคิดว่าเอออยากจะได้แชมป์กับ ทีมอะไรก็ตามที่ที่เราได้มีโอกาสทำอยู่สักครั้งหนึ่งครับ